สวัสดีครับ แฟนบอลสิงห์บลูทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับเชลซีกันครับ ประเด็นแรกเป็นประเด็นของนักเตะที่หลายคนจับตามองเป็นพิเศษในซีซั่นนี้ นั่นก็คืออเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 21 ปี ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับเชลซี และกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ในชีวิตค้าแข้งของเขา เพราะล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าวดีสปอร์ตของอาร์เจนตินาว่าลิโอเนล สกาโลนีผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาได้พูดคุยกับการ์นาโชโดยตรง เรื่องอนาคตของเขากับทีมชาติก่อนฟุตบอลโลกปีหน้า สกาโลนีบอกชัดเจนว่าการติดทีมชาตินั้นเป็นไปได้ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องทำผลงานให้ดี และมีฤดูกาลที่น่าประทับใจกับเชลซีเสียก่อน พูดง่ายๆ คือ ถ้าอยากมีชื่อไปฟุตบอลโลก การ์นาโชต้องพิสูจน์ตัวเองในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้ได้ และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะในตำแหน่งปีกซ้ายที่เขาถนัด ปัจจุบัน Enzo Maresca มีเปโดรเนโตเป็นตัวหลักอยู่แล้ว แถมยังมีเจมี่กิตเทนส์อีกหนึ่งดาวรุ่ง ที่พร้อมเบียดแย่งโอกาสตลอดเวลา อย่างเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การ์นาโชไม่ได้ถูกส่งลงสนาม เพราะ Wesley Fofana ขอเปลี่ยนออกเนื่องจากความเหนื่อยล้า นั่นทำให้เจ้าตัวพลาดโอกาสสำคัญ ที่จะได้โชว์ฝีเท้าใส่สโมสรเก่าของเขาเอง แต่โอกาสทองอาจมาถึงในค่ำคืนวันอังคารนี้ครับ เพราะเชลซีจะลงเล่นกับลินคอนซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 และมีความเป็นไปได้สูงที่เนโต้จะได้พัก ทำให้การ์นาโชเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับเชลซี นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ หากเขาทำผลงานได้ดี ก็ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงสกาโลนีว่า เขาพร้อมแล้วสำหรับเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินา
ประเด็นต่อไปก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เมื่อล่าสุด ESPN ได้สัมภาษณ์เอดูอาร์โด โอลิเวียรา อดีตโค้ชทีมฟลูมิเนนเซ่ U17 ซึ่งเคยทำงานกับเปโดรมาก่อน โอลิเวียราแสดงความเห็นชัดเจนว่า ตำแหน่งที่ดีที่สุดของลูกทีมเก่าอย่างเจาเปโดร คือการยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือกองหน้าเบอร์ 9 แม้ในฤดูกาลนี้ เขาจะถูกขยับมาเล่นกองกลางตัวรุกแทน ColePalmer ในบางนัด และทำประตูได้ด้วย แต่โค้ชเก่าก็ยังเชื่อว่าจุดแข็งที่สุดของเขาอยู่ตรงหน้าประตู โอลิเวียรากล่าวประมาณว่าในฟุตบอลยุคใหม่ บทบาทนักเตะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งเกม แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยการวางเปโดรเป็นกองหน้า เขาจะสามารถเข้าใจพื้นที่และสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คำแนะนำนี้อาจเข้าทางมาเลสกาพอดี เพราะตอนนี้เชลซีกำลังเจอปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า เหลี่ยมดีแลบบาดเจ็บ ส่วนมาร์กิวที่เพิ่งถูกเรียกกลับจากซันเดอร์แลนด์ก็ยังไม่ได้ลงสนาม ขณะที่ไทริกจอร์จแม้จะถูกเลือกใช้งาน แต่ก็ยังไม่ใช่กองหน้าที่สร้างความกดดันให้กองหลังคู่แข่ง ดังนั้นการให้เจ้าเปโดรกลับไปยืนหัวหอกตัวจริง อาจเป็นคำตอบที่มาเรสกากำลังมองหาอยู่ก็เป็นได้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือโอลิเวียราเล่าถึงความมุ่งมั่นของเปโดร เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เคยผ่านช่วงเวลาหนักๆที่แทบไม่ได้ลงเล่นเลยถึง 2 ปี แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดัน ทุกครั้งในการฝึกซ้อม เขามีเป้าหมายคือการพัฒนา ไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป เมื่อฟังจากมุมนี้ เราจะเห็นได้ว่าเปโดรไม่ได้มีแค่พรสวรรค์ แต่ยังมีทัศนคติและความกระหายที่จะก้าวไปข้างหน้า
และถ้าเขาสามารถยืนเป็นกองหน้าตัวหลักได้ทุกเกมจริงๆ เชลซีอาจได้เห็นเขาเป็นกุญแจสำคัญในแนวรุก เคียงข้างกับ ColePalmer ในอนาคตก็เป็นได้
ประเด็นต่อไปเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากเชลซีแพ้ 2 เกมติด ทั้งต่อบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนส์ลีกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีก ความพ่ายแพ้เหล่านี้ได้สะท้อนให้เราเห็นถึงทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งในทีมของ Enzo Maresca เกมที่อาลีอันส์อารีนาและโอลด์แทรฟฟอร์ดเราเห็นแฟนบอลจำนวนมากวิจารณ์ฟอร์มของชาโลบาและโทซินที่ดูไม่มั่นคงพอในการป้องกัน ขณะที่ในอีกด้านหนึ่ง Wesley Fofana กลับแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและความแตกต่าง เขาเล่นเกมรับได้แน่นอนกว่า ดุดันกว่า และที่สำคัญคือยังมีความเร็วที่ช่วยแก้ไขสถานการณ์เมื่อทีมเสียตำแหน่ง นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าโฟฟาน่ากำลังกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มาเลสกาให้ความไว้วางใจมากที่สุดในทีม แต่บุคลิกการเล่นของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาคือเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพเหนือกว่าชาโลบาและโทซินอย่างชัดเจน แต่ก็ต้องยอมรับตรงไปตรงมาว่าปัญหาสำคัญที่สุดของโฟฟาน่าคือเรื่องความฟิต เขามีประวัติอาการบาดเจ็บต่อเนื่อง และนั่นทำให้เชลซีไม่สามารถพึ่งพาเขาได้เต็มที่ในทุกฤดูกาล หากเขาแก้จุดนี้ได้สำเร็จ สถานการณ์ของทีมจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล ซึ่งสโมสรเองก็รู้ถึงความเสี่ยงนี้ดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมฝ่ายบริหารของเชลซี ถูกคาดว่าจะต้องหาทางเสริมกองหลังตัวกลางระดับท็อปเข้ามาในปีหน้า เพื่อทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งพอที่จะกลับมาท้าทายแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่าลืมว่าเชลซีเคยลงทุนมหาศาลถึง 70 ล้านปอนด์เพื่อดึงโฟฟาน่ามาจากเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2022 เพราะเห็นคุณภาพของเขาอย่างชัดเจน แต่ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความฟิตได้ การมีเพียงโฟฟาน่าและโควิลอาจไม่พอสำหรับการยืนระยะทั้งฤดูกาล
ประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่จะมาถึงในเดือนมกราคม เพราะดูเหมือนว่าเชลซีของเราอาจกลับไปหานักเตะที่เคยเป็นเป้าหมายตั้งแต่ยุคโรมันอับราโมวิชเลยทีเดียวครับ จากสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับว่าปัญหาในตำแหน่งกองหลังตัวกลางของเชลซีชัดเจนมากครับ โควิลยังบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนชาโลบาและโทซินก็โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวัง จากรายงานของไซมอนฟิลิปส์นักข่าวที่ติดตามเชลซีอย่างใกล้ชิดผ่านสื่อไซฟิลิปส์ทอล์กเชลซีระบุว่าเชลซีกำลังพิจารณาคว้าตัว Gleison Bremer กองหลังชาวบราซิลจาก Juventus แม้ว่า Juventus ไม่น่าจะปล่อยนักเตะคนสำคัญที่เพิ่งได้รับบทบาทกัปตันทีมในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเบรเมอร์เองเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2023 ว่า เขามีความฝันอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกสักวันหนึ่ง และแรงบันดาลใจของเขาก็คือติอาโกซินวา ตำนานเชลซีและเพื่อนร่วมชาติ ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์นะครับ เบรเมอร์ถือเป็นกองหลังที่มีทั้งความแข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศดี และมีประสบการณ์ในลีกใหญ่ การเข้ามาของเขาอาจเป็นตัวช่วยสำคัญให้แนวรับเชลซีมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นดีลที่ยาก เพราะ Juventus เองกำลังต้องการใช้เขาเช่นกัน ในระหว่างนี้ Enzo Maresca ก็คงยังต้องใช้บริการของชาโลบาและโทซินต่อไป ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทั้งคู่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะถ้าไม่สามารถยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ พวกเขาอาจต้องเผชิญความเสี่ยงต่ออนาคตของตัวเองกับสโมสร
และนี่คือข่าวอัปเดตทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดความเคลื่อนไหวของเชลซี กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีได้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ